หก กฎเหล็กแห่งความสำเร็จของ Mark Cuban นักธุรกิจพันล้านดอลลาร์ ชาวสหรัฐอเมริกา เขาเชื่อว่ากุญแจสู่ความสำเร็จของธุรกิจ คือการเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินทุนที่น้อยที่สุด โดยใช้เพียงทรัพยากรของตนเองเสียก่อน เขาสามารถลงทุนให้ได้ผลตอบแทนอย่างมหาศาล เพราะเขาเป็นนักมองหาโอกาสจากเหตุวิกฤตต่างๆ เขาเป็นผู้มีความเพียรพยายามอย่างมาก ทุ่มเทศึกษาหาความรู้ในงานที่ทำจนเกิดความเชี่ยวชาญ มีลูกค้าให้ความเชื่อถือเขามากจนสามารถสร้างรายได้ให้เขาอย่างมหาศาล ในปี สองพันยี่สิบห้า นิตยสารฟอร์บได้ประเมินมูลค่าทรัพย์สินของกิจการของ Mark Cuban ไว้ที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เขามีเคล็ดลับของความสำเร็จว่าพยายามศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลาในงานที่ทำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำ จึงทำให้เขาได้เปรียบในการแข่งขันทางธุรกิจอยู่เสมอ และนี่คือ หก กฎเหล็กแห่งความสำเร็จที่คนอยากรวยทุกคนต้องการรู้ ข้อแรก เวลามีค่ามากกว่าเงิน เพราะเงินหาใหม่ได้ แต่เวลาย้อนไม่ได้ สอง ไม่กล้าลงมือทำก็ไม่มีวันได้ สาม เวลาทำงานก็ทำให้สุด เวลาเล่นก็เล่นให้สุดๆเช่นกัน สี่ ถ้าอยากเติบโต อย่าให้ความกลัวมาขวางทาง ห้า หมั่นทำความดีโดยไม่ต้องรอให้มีอะไรมาตอบแทน หก ชีวิตมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเสมอ จงเตรียมพร้อมรับมือไว้ให้ดี